ครับพี่น้องครับ อันนี้เมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นโซนนี้นะครับ ข้างในมันก็จะเป็นการจัดนิทรรศการงานไหมนานาชาตินะครับ นี่ฝั่งนี้ออกไปมันก็จะเป็นสินค้าโอท็อปนะครับ
เงี้ยกับ
ส่วนฝั่งนี้มันจะเป็นศาลา ศาลาผูกเสี่ยวนะพี่น้องนะครับเฮือนผูกเสี่ยวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกัน ว่ามีอย่างแน่นะครับ พี่น้องยามมื้อแลงนะครับ มันจะมีโชว์นะพี่น้องนะ โซนนี้เนาะจะจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นห้างร้านนะครับ ซุ้มของอ่าศูนย์ราชการต่างๆนะครับ ของอ่าสำนักงานต่างๆนะมาตั้ง อันนี้จะอยู่บริเวณ อ่าศาลาผูกเสี่ยวนะครับ พี่น้องยามมื้อแลงจังอีมี การจัดโต๊ะจัดจัดหยังนะครับ อ่ายามมื้อเว้นนี่บ่มีหยังดอกพี่น้องมันร้อน นี่เขาจะจัดซุ้มไว้นะครับเนาะ นี่ แต่คนไม่เยอะนะครับ ถ้าหากว่ามาตอนกลางวันนะพี่น้องนี่ นี่ครับ อันนี้ศาลาผูกเสี่ยวยามมื้อแลงก็จะมี ประกวดกล่อมลูกแหน่ เว้าสารพันแหน่ตีกลองตีหยังเป่าแคนหยังต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นเฮือนผูกเสี่ยวนะพี่น้อง มีหมู่ฮักนะคะเสี่ยวนี่ก็แปลว่าเพื่อนรักนะพี่น้องเนาะ นี่เพื่อนฮัก เด้อนี่อยู่ศูนย์นี่นะครับนะ นี่ นี่นะคะศาลาสภาวนาโรม นะครับ มีหม่องถ่ายรูปหลายครับพี่น้องนี่ ยามมื้อแลงนี้จะแสดงอยู่นี่เนาะศาลาผูกเสี่ยว แล้วก็จะเป็นเฮือนผูกเสี่ยวก็จะมีหมอพ่อพราหมณ์ มาผ้าเฮ็ดพิธีนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ <laughs> น่ารักมากเลย นะครับนะบริเวณนี้เด้อพี่น้อง นี่ออกมาฝั่งขวามือพี่น้องก็จะเป็น อ่ามองไว้อ่ามองอย่างละซุ่มของสถานที่ราชการต่างๆ ฝั่งนี้จะเป็นทุกปีนะครับ อยู่หน้าศาลาผูกเสี่ยวนี่ไอ้หน้า ศาลาผูกเสี่ยวจะเป็นหมู่บ้านงูจงอางนะพี่น้อง อันนี้เขาจะจัดแสดงงู จงอางแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของ ของอัน ของชาวบ้านนะครับเนาะมาขายยามมื้อแลงนะแล้วก็จะเข้าสู่โซนเฮือนโบราณนะครับ เดี๋ยวครูอ้วนจะพาไปดูแล้วก็เวทีกลางอยู่ตรงนั้นนะพี่น้องเนาะ ยามมื้อแลงจะจะมีโชว์นะครับเนาะโอเคครับผม สำหรับโซนนี้จะมีอยู่แค่นี้นะครับเนาะ อ่าโอเคครับผม